สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS ชาวเน็ตสุมไฟแซะต่าย ชุติมา ปมกระแสอดีตสามีทิมพิธาเงียบหายแล้ว ต่าย ชุติมาดาราสาวสวยถูกชาวเน็ตสุมไฟแซะ ปมกระแสอดีตสามีทิมพิธาเงียบหายแล้ว งานนี้ทำเอาหลายคนไหลแรง และมาคอมเมนต์หัวใจให้อย่างมากมาย มีกระแสดราม่าวนมาใส่ตัวอยู่ตลอดเวลาสำหรับคุณแม่คนสวยต่าย ชุติมาทีปนาถที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกสนใจไปเสียหมด ยิ่งช่วงหลังๆมานี้ อดีตสามีของเธอ หนุ่มหล่อทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ออกมาเล่นการเมืองทำเอาคนยิ่งสนใจหนักขึ้น และพากันลุ้นให้คืนดีกันอย่างมากมาย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวต่าย ในรูปที่เธอลงตอนรูปตัวเอง นั่งเซ็งๆที่รถติดด้วยลุคสุดสวย ก็มีคนมาไลค์และชมความสวยของเธอแบบแน่นมากๆ แต่แล้วก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาอัปเดต ข้อความในทำนองแซะเธอว่า คนเริ่มเม้นน้อยลงนะคะ กระแสพิธาหายค่ะ งานนี้คนก็มากดไลค์พร้อมรอดูคนจะมาต่อประเด็นกันอย่างมากมาย โดยสาวต่ายก็ไม่ได้ลบข้อความดังกล่าวไป อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ